เงาของพ่อในหัวใจแฟน ในหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กริมแม่น้ำสายเก่า ขวัญ เติบโตมากับเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับพ่อของแฟนหนุ่มของเธอ ต้น ผู้ชายคนนั้นชื่อว่า ลุงชัย ชายที่ใครๆก็พูดถึงด้วยความเคารพและเกรงใจ เขาเป็นคนเงียบขรึมขยันขันแข็งและมีอดีตที่ไม่มีใครรู้ทั้งหมด ต้นมักเล่าให้ขวัญฟังว่าพ่อของเขาเคยเป็นคนที่เข้มงวดมาก แต่ก็รักครอบครัวอย่างลึกซึ้งเขาไม่ค่อยแสดงออกทางคำพูดทว่าการกระทำของเขากลับชัดเจนยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด ตั้งแต่การตื่นแต่เช้าไปทำงานในสวน ไปจนถึงการซ่อมแซมบ้านเก่าที่เริ่มทรุดโทรมเพื่อให้ครอบครัวอยู่ได้อย่างอบอุ่นและปลอดภัย วันหนึ่งขวัญมีโอกาสได้พบลุงชัยเป็นครั้งแรก เธอสังเกตเห็นรอยยิ้มบางๆบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยย่นของชายผู้ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาอย่างโชกโชน แววตาของเขานิ่งลึกเหมือนมีเรื่องราวมากมายซ่อนอยู่ภายใน เมื่อเวลาผ่านไปขวัญเริ่มเข้าใจว่าทำไมต้นถึงเป็นคนเข้มแข็งและอบอุ่นเช่นนี้ เพราะเขาเติบโตมากับแบบอย่างของพ่อที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อความยากลำบาก แม้ในวันที่ครอบครัวประสบปัญหาทางการเงิน ลุงชัยก็ไม่เคยปล่อยให้ความสิ้นหวังเข้าครอบงำบ้านหลังนี้ คืนหนึ่งหลังจากฝนตกหนักขวัญกับต้นช่วยกันเก็บกวาดลานบ้านที่เต็มไปด้วยกิ่งไม้หัก ขณะทำงานร่วมกันลุงชัยก็เข้ามาช่วย แม้ร่างกายของเขาจะไม่แข็งแรงเหมือนเดิม แต่เขายังคงพยายามทำทุกอย่างด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความรับผิดชอบ ในช่วงเวลานั้นขวัญเริ่มรู้สึกว่าลุงชัยไม่ได้เป็นเพียงพ่อของแฟนเท่านั้น แต่ยังเป็นเหมือนเงาที่คอยปกป้องครอบครัว เป็นตัวอย่างของความเสียสละความอดทนและความรักที่ไม่ต้องพูดออกมาเป็นคำพูด ต่อมาขวัญได้รู้เรื่องราวในอดีตของลุงชัยว่า ครั้งหนึ่งเขาเคยต้องเลือกละทิ้งความฝันของตนเอง เพื่อดูแลพ่อแม่และเลี้ยงลูกให้เติบโตอย่างดีที่สุด เขาเคยอยากเป็นครูแต่ต้องหันมาทำงานหนักในไร่นาเพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัว ความฝันนั้นจึงกลายเป็นเพียงความทรงจำที่เก็บไว้ในหัวใจ เมื่อขวัญได้ฟังเรื่องนี้เธอรู้สึกซาบซึ้งอย่างบอกไม่ถูก เธอเริ่มเข้าใจว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้หมายถึงคำหวานหรือการแสดงออกที่ยิ่งใหญ่เสมอไป แต่คือการยอมเสียสละบางสิ่งเพื่อให้คนที่รักมีชีวิตที่ดีขึ้น เวลาผ่านไปหลายปีต้นเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่มั่นคง ขวัญยังคงอยู่เคียงข้างเขาและทั้งคู่ต่างซาบซึ้งในบทเรียนชีวิตที่ได้รับจากลุงชัย ชายผู้เป็นเหมือนเงาในหัวใจของพวกเขา ในวันที่ลุงชัยเริ่มชราภาพขวัญและต้นต่างช่วยกันดูแลเขาด้วยความรักและความเคารพ พวกเขาอยากตอบแทนทุกหยาดเหงื่อและทุกการเสียสละที่เขาเคยมอบให้ ท้ายที่สุดขวัญตระหนักว่าพ่อของแฟนไม่ใช่แค่คนในครอบครัวของต้นเท่านั้น แต่เป็นแรงบันดาลใจให้เธอเข้าใจความหมายของคำว่า ความรัก อย่างแท้จริงความรักที่ไม่จำเป็นต้องเอ่ยออกมา แต่สามารถสัมผัสได้จากการกระทำเล็กๆในทุกๆวัน